สวัสดีครับ สวัสดียามดึกๆนะครับผม วันนี้เช่นเคยครับ พามาย้ายรังต่อไปเลี้ยงกันนะครับผม ก็อุปกรณ์ต้องแนะนำเลยก็คือสำลี กรรไกรตัดกิ่งแล้วก็น้ำมันเบนซินนะครับที่ขาดไม่ได้คือปัจจัยของมันนะครับผมไปเดี๋ยวผมพาไปดูรังกันเลยนะครับผมไป นี่ครับผม รัง อยู่ตรงนี้ครับ นี่ครับรังเล็กๆตรงนี้นะครับผม โอเคไปเดี๋ยวเรา จะเตรียมสถานที่เคลียร์แล้วก็จะทำการอุดกันเลยครับผมไป หาไม้ไม้สำหรับ อุดรูก่อนนะครับเพราะว่ามันอยู่ไกล ตรงนี้ก็น่าจะได้อยู่ โอเค มาครับจัดเตรียม สำลีน้ำมันนะครับ โอเคไป รูอยู่ตรงนี้นะครับ ก็ ก็ปากรูไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่ แล้วนะครับผม เสียงเริ่มเงียบแล้วครับผม โอเคเงียบแล้วครับผม
ยังยัง
เสียงเงียบแล้วนะครับผม ไปเดี๋ยวเราทำการแต่งกิ่งกันครับ เราจะมาเริ่มแต่งกิ่งกันครับผม ต้องมือเบาๆนะครับ อย่าให้รังเขาแตกนะครับผม โอเคได้มาแล้ว รังไม่ตัวเท่าไหร่ครับแต่ก็
ดุมาก
ดุน่าจะดุอยู่ ก็ย้ายได้นะครับ ไป แต่งกิ่งกันข้างนอกครับ โอเคครับไปเจอกันที่บ้านครับผมไป โอเคครับผมก็มาถึงบ้านนะครับเดี๋ยวเราไปติดตั้งกันครับผมไป ก็อุปกรณ์ติดตั้งก็มีลวดนะครับและและสถานที่ผมได้จัดเตรียมไว้เรียบร้อยแล้วนะครับผม ก็เหมือนเดิมนะครับต้องดูว่ามีมดแดงไหมนะครับหรือว่ามีสัตว์ อะไรตัวเล็กๆน้อยๆไหม เอาไว้ทรงเดิมนะครับผมทรงเดิมที่ เราตัดมาอยู่ยังไงก็ไว้อย่างนั้น
เต็มต้นเลยครับพี่
ก็ให้ เจ้า หน้าตัวอ่อนก็คว่ำลงเหมือนเดิมนะครับ นี่ครับเริ่มเริ่มฟื้นแล้ว สำลีใส่กระดาษหายใจไม่ออก ครับดูข้างในครับ ต่อเริ่มจะฟื้นนะครับโอเคหลังนี้เป็นว่าพรุ่งนี้ผมอัปเดตให้ดูตอนเช้านะครับว่ามีแม่เข้าออกหรือไม่นะครับหรือว่าจะอยู่หรือไม่นะครับผม เจอกันตอนเช้าครับผมไป สวัสดียามเช้านะครับผม ยามเช้าวันนี้ เราก็ได้มา อัปเดตรังต่อที่เราย้ายมาเมื่อตอนหัวค่ำนะครับผม ตอนนี้รังเล็กๆนะครับเล็กมากเลยนะครับ ตอนนี้ก็ นี่ครับแม่ก็ออกมาอยู่หน้ารัง นะครับ รังก็ยังเล็กอยู่นะครับเขาก็พักฟื้น อยู่นะครับ ต้องปล่อยให้ประชากรเขาเยอะกว่านี้นะครับเดี๋ยวเขาก็จะทยอยสร้างรังก่อรังขึ้นมาเองนะครับ ก็รังนี้ก็ ไม่ค่อยโตเท่าไหร่นะครับ แต่ก็ห้าสิบห้าสิบอยู่นะครับ ก็ จะอยู่หรือไม่ เดี๋ยวเราต้องมาอัปเดตให้กันดูอีกรอบนึงนะครับว่า รังนี้จะสร้างรังเพิ่มหรือว่าจะอยู่ไหมนะครับ ก็รังเล็กมากนะครับ โอเค ก็ตอนนี้ก็คือเป็นสองรังนะครับที่เราย้ายมานะครับ โอเคเจอกันในคลิปต่อไปครับสำหรับคลิปวันนี้สวัสดีครับ